สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์จ้า พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ออรี่ก็สิมาเฮ็ดอั่นอาหารให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ทำอาหารให้ผู้ชายไปทำงาน อั่นห่อข้าวเนาะจ้ะเนาะ ห่อข้าวห่อไข่เจียวเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเฮ็ดไข่เจียวมาเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าสิเฮ็ดไข่เจียวใส่หยังเนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่ามันเนยแข็งสิหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ตั้งให้กระทะร้อนเนาะจ้ะเนาะ
แฮมจะฉีกใส่เลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแฟนสิห่ออาหารไปไปกินอยู่โรงงานเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็มีอาหารให้กินแหละจ้ะอยู่โรงงานแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นงดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากคือเว้นคือเว้นระยะห่างเนาะจ้ะเนาะ สองอันพอบ่อันที่สามเนาะจ้ะเนาะ แฮมสามแผ่นเนาะจ้ะเนาะฉีกๆย่านเพิ่นบ่อิ่ม ชีสเนาะจ้ะเนาะชีสเนี่ย ชีสสไลด์ เอาดีแกะชีสเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งแผ่น สองแผ่น ธัญพืชเนาะจ้ะเนาะก็สิเอาขนมปังให้เพิ่น อืม แล้วก็นี่จ้ะเพิ่นมักขนมปังแบบนี้ ก็สิพาเอาดีก็สิพาไปให้เพิ่นเนาะ โอเคจ้ะ นี่ก็สิทาเนยเนาะจ้ะเนาะ ทาเนยจ้ะ ก็สิเฮ็ดจังซี่อันทุกเช้าเนาะจ้ะเนาะห่อให้เพิ่นไปตอนนี้ก็ประมาณตอนนี้ เกือบเจ็ดโมงแล้วจ้ะหกโมงห้าสิบเนาะจ้ะเนาะหกโมงเช้าห้าสิบเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ ก็สิตื่นจักประมาณตีห้าหรือว่าตีห้าครึ่งจังซี่จ้ะ สิมาเตรียมชงกาแฟชงหยังให้เนาะจ้ะเนาะ จะเอาดิอันนี้เอาดิเอาดิบ่เอาให้เราดอกอันนี้ กินเอง
ไข่สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิห่อเนาะจ้ะเนาะ สิห่อไข่ นี่จ้ะหน้าตาไข่ เสียงอันเครื่องดูดอากาศด้วยจ้ะเพราะว่าดูดความร้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหน้าตาไข่สุกแล้ว
เอาอีกก็สิมาห่อใส่เอาฟอยล์ห่อเนาะจ้ะเนาะ ห่อใส่กล่องให้เพิ่น นี่จ้ะ ไข่เจียวยั่วๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าห่อไปให้เพิ่น เพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะจ้ะเนาะยามเที่ยงเพิ่นกินยามเที่ยง จ้ะเนาะ ห่อปิดเลยจ้ะ ปิดบ่ให้มันบ่ให้มันเย็นนะจ๊ะเนาะให้มันเก็บความอุ่นได้จักหน่อยนะจ๊ะเนาะมันดีนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ ปิด วันนี้เอาอีกกับสิไปห่อขนมปังให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะขนมปังเอาอีกสิห่อใส่กระดาษจังซี่นะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะห่อแค่นี้จ้ะ ขนมปังเอาอีก <laughs> ห่อแค่นี้ จ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้วกับข้าวให้แฟนไปทำงานนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะคลิปนี้เอาอีกก็ขอจบเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะฝากพี่น้องกดถ้ามักถ้าชอบก็ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณจ้า